สวัสดีค่ะกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะคะ อยู่กับสาวหลักจ้าวันนี้สาวหมดกับข้ามาย่างตลาดอยู่ศรีสะเกษนะคะ
เออเออนี่
มาหอดศรีสะเกษกินหยัง
ซื้อซื้อไข่ปิ้งได้ไข่หนึ่ง
ไข่ทรงเครื่อง
ไข่ปิ้งจ้าไข่ปิ้งเอาขึ้นหนึ่งเอาว่าสันโอ้ยหนึ่งให้มันอุ่น
หนึ่งให้มันอุ่น
เหล่าต้มเหล้า
เอากันเอาติล่ะ
พี่ปิดเพลงปิดเพลงแป๊บนึงได้ไหมคะ
นี่ก็สิอืม
ส่วนเอาตัวตัวลอยๆได้ไหมคะ
ตัวเลยลองกุ้งเต้น
ข้างล่าง ข้างล่างกรุงไต
เอาข้างหลัง
เอ้ยกุ้งเต้นกุ้งเต้น
เฮ้ย
หืมอืม
นี่ห้องบาปด้วยนี่ซาดิสนั่นน่ะ
เนาะ
ตายที่เป็นอย่างนี้
ลงเด้งลงเด้งลง
สดสด
ไปจังไหน
อู้ตัวนี้ตัวใหญ่นะเกิดเนาะ เอาไปถอดใส่ไข่ก็สิแซ่บว่ะ
อัน
ไอ้เบอร์จังไหน
มันมีลูกหรือ
ตัวเดียว
ฮะ
เปล่า
พ่อ
อุ้ยนี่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 มันมีใครตัวล่ะ
มึงกินเหรียญได้สิหนู
ห่วง
พูดเดี๋ยวก็สั่งเนื้อย่างกันเลยเดี๋ยวต้องสาว
บอกว่าเดี๋ยวไปกินไก่พุ่น
ครบหมด
ให้คนจ่อยเขากินนั่นแหละ
นี่ติดกับหมูบาด
อุ้ย เสื้อผ้า
โอ้ย
เบิดหมู่บ้านประกาศหาเลย
ได้แล้ว
ใบกระท่อมก็มีนะ
ด้านแดงด้วยนะ
จีกุ้งถัง
โอ้ยเนี่ยกุ้งถังไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมียยามไปทางพุ่นผัวยามมาทางพี่เอาเป็นอาจารย์เฮาพี่น้อง ไปย่างตลาดมาสุดท้ายก็บ่พ้นร้านนี้ค่ะ พุงสวดชาบูหมูกระทะ คือเก่า
ข้างในนี่แกเดียวคืออีหยังวะ
ฮะ
มาเอาเกียคือคนมาเต็มบาทเลย
สุดท้ายก็มาลงที่หมูกระทะ
มันบ่เตรียมมันยังขับรถ
ไม่ว่าจะงานไหนงานนั้นก็หมูกระทะช่วยคุณได้เหมือนเดิม
อ่ะ
ฉลอง
มาตรฐาน
ฉลองอิหยัง
ฉลองเอาลูกเขย
แม่เฒ่าฉลองลูกเขยมาบ้าน
อืม เขยเทศกินบรรพะ
แม่แม่เฒ่าต้มไก่ท่า
อืมหา
ไปนี่ได้กินพอดีแม่เฒ่าว่ะ
หาลูกเขยหาแม่เฒ่าวันนี้บ่ดีบ่ได้อีกแล้ว
อ่าลูกเคยแบบนี้บ่ได้อีกแล้ว
หายาก อืมเคยวันนี้หาบ่ได้อีกแล้ว
มึนปะนี่ยาปะนี่
ลูกเคยดีดีมัน
ลวงเคยมันลวง
ไปทางไหนต่อแล้วน้อง
ตรงไปแล้วก็ข้ามทางรถไฟ แล้วก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงกลับเฮียน
อันนี้ส้มตำปาก
เอาฮอดจ้า ขอไข่ดาวนำเด้อจ้ะ อันนี้ก็บ้านสาวมดค่ะ พี่น้องค่ะกำลัง จ้า ไข่ดาวนำจ้ะ
เดือนหนึ่งขอล่าเลยเหรอ
หือ
ฮะ
บ่ต้องฮอดเดือนอาทิตย์หนึ่งสองมื้อขอลา
อืมอิหยัง
ลวง
กลับบ้านเรา
ลวง
มาบ้านพ่อเฒ่าแม่เฒ่าจั่งซี้ว่ากลับบ้านเรา
เออ
กำลังมาฮอดหนึ่ง
ตั้งแต่เกิดเป็นคนมากำลังมีพ่อเฒ่าแม่เฒ่านำเขานั่นน่ะ
เกิดเป็นคนนะ
อืม อืม บ่คือนะมึง
เมื่อกี้ไม่ได้จอบเลย
แม่แต่กี้แต่กี้ก็ไปอยู่ไปเล่นเล่นหัวไป
อืมพอยอมว่าหัวไป
อืม
อืม
ไปผ่านๆน่ะ
อืม
แม่เฒ่าหลาย
ไปพอได้ของฝากจั่งซี้นะ
แม่เฒ่าหลาย แม่เฒ่าหลายไง
ซื้อหยังนะ
ผู้ใดนะ
ซื้อหยังนะ
บ่รู้
บ่คุยสิเบิ่งเฟซแหม
ผู้ใด
กูมักสุดนั่นแม่นแหม
โอ้บ่รู้ว่าชื่อเพจจั่งซี้
ชุดบ่ได้ใส่เสื้อในอะนะ
รู้แต่ว่าอิหยังอิหยังอิหยังบ่รู้ดอก
อืม
อ่านบ่ออก
กูแชตมัน กูแชตไปเป็นเพื่อนมันมันสิรับกูบ่วะ
หลับอยู่อ้ายสิปั้น
มันสิบล็อกดิ
อั่น อดีตสาวเก่าสัปเหร่อ
โอ้ยบ่แม่นเด้
เอ้ว่าไป
เฮ็ดไปก็ยังบ่เว้านำอีก
เขาบล็อกมึงแม่นบ่
ทักครับแล้วว่าบอกเลย
อืม
ก็ซื้อเนื้อย่างมา สมมุติซื้ออะตอนเราเป็นคนตักซื่อซื่อ
กินโลดเราสิกินต้มไก่
ว่าซื้อ เสือเนาะอย่างมันแซ่บกว่า
มันบ่มี
บ่มันแม่นบ่
ไปกินบ้านเราวันเด็ก
เดี๋ยวให้เราเฮ็ดแจ่วฮ้อนกินจักมื้อเด้อ
อืม
กูคิดอยากแจ่วฮ้อนแหม
บ่แจ่วฮ้อนมันต้องซื้อเนื้อตัวนั้นเนาะเกินเนาะ
เนื้อแบบเจ๊วดีซื้อไปให้ไหม
เออ
เตรียมเลย
ให้ว่าดีส่งมาให้บ่วะ
อืม
คือบ่
บ่เอิ้น
ห้องเย็น
เขียนว่า
รอแกมารอแกมารอหวัดดีมา
บ่ส่งมาห้องเย็นนั่นแหม
รอหวัดดีมาบ่เคยมาบ้านบ่เคยจักเที่ย
เออ หวัดดีฟังเด้อ ไอ้โดมบอกว่าให้มาเธอมาหาเรา
โอ๊ย ออกไปกินข้าวหน้าปากซอยเขายังปิดประตูบ้านลัด ลูกแง่ลูกแง่หวัดดีหวัดดีลูกแง่ทำตัวเป็นสาวส่ำน้อย
อืม บ้านสาวมดค่ะ ขี่รถเก๋งสัปเหร่อมามื้อนี้ จักเทื่อที่เราบ่ได้ขับ
กูรู้สึกดีมากมากเลย
เรานั่งมาข้างหลังมื้อนี้ โอ๊ย สมพรว่าหมู่มันม่วนเนาะ มันบ่ได้ขับรถ เก้อ ไปช่วยแม่เฒ่าเฮ็ดกับข้าวแหม ไปช่วยเลาต้มไก่ไป
น่ะ
ไปเรือนกูมันคือต้มไก่ดีแท้
ต้มบ่แซ่บ
เออแม่เฒ่าเบิ่งคลิปอยู่เด้อมึงแหมบัดมึงไปเรือนผู้อื่นนะ
อืม
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เขากิน
จักสิว่าจั่งใด
อย่าว่าแต่แม่เฒ่าเถาะแม่ข้อยก็ว่าว่าติ
เฮ็ดทรราช
วันนี้น้องมดจะจัดหนักค่ะ ดีใจได้มาบ้าน ซื้อหมูกระทะมาหาโลค่ะ กินผู้เดียวค่ะ
ตาดมกินเหล้าอะไรตาดม บ้านนี้มีเหล้าขาว
เอาแล้วขาว
บ้านนี้มีเหล้า
แม่ว่าเหล้าสีก็มีพุ่นนะ
สั้นเราเขาไปมีเสียงโอ้ยกูขี่รถหนี
ก็กินงานนี่
นะ
ก็กินงานนี่
กินซุมื้อกับลูกเขย เลาดีใจลูกเขยเลามา
บ่เคยแกมาไหม
งานที่สองกินได้สวัสดิ์ต้องมีเป็นญาติแต่เราเขาให้กู
มื้อวาน คนบ่เคยกินเหล้าขาวก็ได้กินเหล้าขาวแล้ว เอ้า เมาบ่มื้อวาน
เครื่องขวดไหมมันยัดกินสองคนจนเบิด
เมาบ่มื้อวาน
บอกโทรศัพท์กูเดียวดังปานสามบาท
ก็ดีเจ็บตา
แซ่บบ่ต้มไก่บ้านแม่เฒ่าเก้อ
มาคือตีอยู่อะ
มีหยังแซ่บแซ่บ
แล้วตีกิน
ตีก็ไม่เห็นกินเอง
บ่ได้ตีเลยไอ้กวางมึงออกไปทัว
ต้มไก่
พ่อ
อิหยังนะ อีปอบ เห็นบ่แม่เฒ่าว่าอิหยังมันบ่แซ่บบ่เก้อแม่เฒ่ามึงว่า
แซ่บ
ครับ
เออมาเฮ็ดให้ยายกินเดี๋ยวเราไม่ได้เห็นมึงกิน
เอาบ่ได้ว่าหยังเลยล่ะก็แซ่บเด้อล่ะ
เสียบปะนี่ละ
มึงอย่าบอกไปทัวเอง
แต่มึงตัวว่า
ชิมหน่อย
อยากกินมันที่แซ่บเดี๋ยวเนื้อย่างมันชั่วเบิด
มันต้องใบใส่ใบซ่า
ไม่เศร้าหมดหึ
นี่อยู่นั่นบักตะเหลือกมันบอกมาใส่
สุดยอดเลยใช้ใบชาตินี่
จะคิดว่าว่านี่อยู่หาต้นมันบ่มันเด็ดใบจนว่าต้นสูงปี๊ดแล้วก็เหลือแต่ยอดนั่นเลย มันเด็ดกินเบิด
บ่มีแบงค์
ต้มไก่ใส่ใบซาไม่เท่าซาตรงจาง
แซ่บเอาเอียงเอ็นมามากันบ่
มันมันไปแพ้บ้านพูดหรอบ่ไม่นี่มันนี่มีหลายบ้านเด้
ดีแล้วนะมีหลายบาทบ่ต้องมาบาทเดียว
เขายางหอดบ้านเด้เขาก็ไปบ้านนั้นนะ
ผู้หญิงขึ้นเลย
อืม
มาเด้อค่ะ กินข้าวแลงนำกัน กินข้าวบ้านสาวมดครั้งแรก มาครั้งแรกเลยเดะนี่ มาแม่พ่อ จ้า เอาพี่กับน้องบ่ได้สนใจเลยค่ะต้มไก่สุกแล้วนำเทื่อนี้
เตียงไปเป่าน้ำเขาโทษมึงเอินไปเป่าเค้ก
ไหน
ไอ้ปาน
เอาไว้เขาเป่าไปเถอะแต่มันอยู่คือเรื่องของเก็บบ่ได้ของอบตแกว่าหยังอะนะตอนที่เฮาสิมา
มาเด้อค่ะ ขออนุญาตกินก่อนค่ะ
แกว่าให้เอิ้น